สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ดเพชรยนต์นะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมนะครับบริษัทเพชรยนต์นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวรถซิตี้คาร์กันบ้างนะครับเป็นรถเก๋งไซส์เล็กนะครับนั่นก็คือ Toyota Vios นะครับเป็นตัว หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบหก นะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขทะเบียนก็ ห้ากไก่ทอถุง สองสามหก นะครับคันนี้ก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่กำลังตามหารถราคาถูกใช้นะครับคันนี้มีเข้ามาเพิ่มเติมหนึ่งคันนะสำหรับ Vios สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ไมล์ก็ไม่เยอะมากแค่แสนกิโลเท่านั้นเองนะราคาดีด้วยนะคันนี้ราคาถูกนะครับ โฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะก่อนจะ minor change ปี สิบเจ็ด นะครับยังสวยยังน่าใช้อยู่นะ รายละเอียดนะครับด้านหน้านะครับพวกไฟคันนี้ให้เป็น multi reflector นะครับเป็นโคมเดิมอันนี้โคมเดิมเลยใสๆกิ๊กๆแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะพวกกันชนกระจังเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะเป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีบรอนซ์เงิน นะครับแล้วก็จะมีตกแต่งตัวเส้นโครเมียมนะครับแบบนี้เข้ามานะตรงกลางนะครับผม โคมไฟสวยๆแบบนี้เลย นะไม่มีการชนหนักเข้ามาแน่นอนนะครับ part ทุก part ของรถคันนี้เป็น part เดิมจากโรงงาน Toyota เลยนะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ให้เป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า สี่รูร้อยนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยจากโรงงานเช่นกันนะครับดิสเบรกหน้านะครับ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ปี ยี่สิบ เลยนะครับสัปดาห์ที่ อ่านี่สัปดาห์ที่ สามสิบแปด นะครับปี ยี่สิบ นะครับ ช่วงล่างนะครับรายละเอียดก็สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับราคาถูกแน่นอนคันนี้นะครับรายละเอียด โดยทั่วไปนะครับติดฟิล์มภาษีพรบจัดการให้แล้วเรียบร้อยคันนี้ภาษีถึง แปดธันวาหกห้านะครับ อ่านะครับนี่กระจกมองข้างก็ รายละเอียดเดิมๆนะครับสีเดียวกับตัวรถแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวมาให้ นะครับกระจกก็จะเป็น part เดิมเช่นกันนะครับนี่เลยนะไม่มีการชนหนักจากทางด้านข้างแน่นอน ภายในนะครับให้ดูก่อนด้านหน้านะครับ เป็นเบาะผ้านะครับสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับเดินตะเข็บสีน้ำเงินแบบนี้นะครับรายละเอียดเบาะคันนี้ก็เดิมๆนะครับไม่มีรอยฉีกขาด นะครับ คอนโซลก็รายละเอียดสวยๆเลยไม่มีริ้วรอย นะครับให้แอร์แบ็กคู่หน้า นะ อันนี้ก็อ่าสำเนาเล่มมีพร้อมนะครับ มีพร้อมเลยในส่วนของตัวสำเนาเล่ม นะครับไม่มีสูญหายประวัติรถเช็คได้นะครับ ตัวโครงสร้างด้านหน้านะครับเสา A นะครับ จุดน็อตยึดต่างๆเดิมๆนะครับไม่มีการชนหนักเข้ามาแผงประตูด้านข้างนะครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะครับ อ่าเป็นสีดำหมดเลยนะครับ กระจกเปิดไฟฟ้านะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะฮะแล้วก็ในส่วนของ โครงสร้างเสา B นะครับก็เหลี่ยมสันชัดเจนนะโครงสร้างน็อตเดิมนะครับ รายละเอียดต่างๆเดิมหมดเลยตัวเพลทนะครับอันนี้จากโรงงานไม่มีร่องรอยการสาดสีรอยแงะไม่มี นะครับน็อตก็น็อตเดิมๆนะครับเหลี่ยมสันประตูก็ชัดเจนเช่นกัน ด้านหลังนะครับรายละเอียดตัว เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับ มี belt ให้สามตำแหน่งนะครับมีในส่วนของตัว ISOFIX มาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะ รายละเอียดเดิมๆสวยๆนะครับรถยังน่าใช้งานอยู่สำหรับ Vios ตัวนี้นะครับอ่ามีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะหนึ่งจุดนะครับ โครงสร้างนะครับนี่ให้ดูเลยน็อตนะครับหัวน็อตเดิมรายละเอียดต่างๆเดิมๆหมดนะ อันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ตัว ซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อด้านหลังก็ รายละเอียดเดิมๆนะครับตัวโช้คเนี่ยไม่มีน้ำมันไหลรั่วซึมออกมานะครับด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับคันนี้เป็นดิสเบรกหน้า อ่านะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับเริ่มจากบานกระจกคันนี้จะมีระบบไล่ฝ้ามาแล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงสามนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดครบๆประตูฝาท้ายนะครับตัวฝากระโปรงไฟท้ายกันชน part เดิมเช่นกันนะครับ ไฟนะครับไฟท้ายก็ไม่มีริ้วรอยนะครับ คันนี้รายละเอียดเดิมๆโคมใส่กิ๊กเลยเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับตัวหนังสือคำว่า Vios ยังติดอยู่ครบนะครับพวกสัญลักษณ์โลโก้ Toyota แล้วก็ ตัวรุ่นนะครับตัว E คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า E นะหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับกันชนนะครับ มีไฟทับทิมคู่ล่างมาให้ นะอ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อน นะ คันนี้ไมล์แค่แสนกว่าโลนะครับไมล์แค่แสนกว่าโลน่าใช้นะครับราคาดีด้วยนะครับได้ยอดจัดล้นเลยลูกค้าที่ เพิ่งจบใหม่นักศึกษาจบใหม่นะรายได้ หมื่นห้าพัน ออกรถคนเดียวจบนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของ ห้องเก็บสัมภาระท้ายนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเขาจะหาตัว แผ่นมาปิดอีกทีหนึ่งนะครับแต่ให้ดูกันก่อนว่าโครงสร้างเดิมเป็นยังไงคันนี้ประแจแม่แรงพร้อมยางอะไหล่มีนะครับโครงสร้างเดิม นะครับโครงสร้างเดิมๆ ไม่มีการชนหนักนะครับสะโพกด้านซ้ายนะครับเรายังมองเห็นในส่วนของตัวรอยซีล มันเป็นรอยเชื่อมนะครับ เม็ดอาร์คนะครับสีด้านๆแบบนี้ นะ อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับ รอยซีลเนี่ยเล็บยังจิกเข้าอยู่เลยนะ นี่นะครับจะเห็นเป็นรอยเล็บนะครับที่ผมจิกไปเมื่อกี้นะครับขอบสันฝากระโปรงก็ชัดเจนนะครับ คันนี้เป็น part เดิมจากโรงงานเลย น็อตเดิมนะครับโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คนะครับยังมองเห็นได้ชัดเจน นะเนี่ยสีด้านๆแบบนี้นะครับ อ่าคันนี้ไม่มีการไม่มีประวัติชนหนัก มาอย่างแน่นอน นะ อ่ะมาดู ฝั่งขวากันบ้างนะครับ ให้ดูโครงสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ รายละเอียดตัวน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับทุกจุดนะครับ กระจกก็เป็น part จากโรงงานนะครับนี่เลยนะครับ อ่านะ อ่ะเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ นี่นะฮะ เริ่มจากตัวบานประตูนะครับ เป็นกระจก part เดิมเช่นกันนะครับ ขอบสันประตูนะครับ ฝาประตู รายละเอียดเดิมๆนะ แผงประตูไม่มีริ้วรอยนะครับ แดชบอร์ดตรงนี้ควบคุมในส่วนของระบบ central lock นะครับ แล้วก็กระจกเปิดปิดไฟฟ้านะ ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนั่นเอง ตามซอกต่างๆนะเสา A น็อตเดิมนะครับ น็อตเดิม นะ คอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นสีดำนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะครับ คอนโซลริ้วรอยไม่มีเลย นะ ริ้วรอยไม่มีนะครับ ตัวมาตรวัดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวเลขไมล์ของเขานะ ที่บอกว่าไมล์แสนกว่าโลนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับผม ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะ แล้วก็ในส่วนของตัว วิทยุนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ อันนี้ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่านะ ใช้งานได้ปกติ ไม่มีริ้วรอย ไม่มีรอยแตกนะครับ คอนโซลด้านหน้ารายละเอียดเดิมๆนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นแอร์ แล้วก็นี่จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เป็นแบบ manual นะครับ เป็นแบบหมุนๆนั่นเองนะ แล้วก็ มี power outlet มาให้หนึ่งช่องนะครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ คันนี้ตกแต่งฐานเกียร์เป็นเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนั่นเอง นะ อ่า นะครับผม รายละเอียดสวยๆนะครับ รายละเอียดตัวเบาะนะครับ นี่นะฮะ เบาะก็สวยๆเช่นกันนะครับ เดินตะเข็บสีน้ำเงินนะครับ โครงสร้างนะครับ พวก ตัวน็อตต่างๆ ก็เดิมๆสวยๆนะฮะ อ่า นะ ไม่มีร่องรอยการสาดสีนะ เราการันตีเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละครับ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะสำหรับเจ้า Vios นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะครับผมสำหรับคันนี้ นะ รายละเอียดตัวห้องเครื่องนะครับ รายละเอียดเดิมๆเลย โครงสร้างนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ตัวสติกเกอร์มอกยังติดอยู่แบบนี้เลยนะ ตัวแผ่น label นะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม คานหน้าเดิม นะ คานเดิมนะครับ นี่นะครับ จุดแต้มสีต่างๆ ก็ยังเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ คานหน้าด้านซ้ายนะครับ รูน็อตต่างๆนะครับ กลมๆรีๆแบบนี้คือมาจากโรงงานนะครับน็อตเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คยังมองเห็นได้ชัดเจนกลมๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีการร่องรอยการทำสีแต่อย่างใดนะครับ ฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับเป็น part จากโรงงานนะครับตัว label ต่างๆยังติดอยู่ครบตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปั๊ม Toyota นะครับอันนี้ยังติดอยู่ นะโอเคคันนี้ก็ ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้า เอฟ ซี ท่านไหนที่กำลังมองหารถไมล์ไม่เยอะนะครับรถเล็กราคาประหยัดนะครับ Vios คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสนใจยังไงติดต่อเข้ามาด่วนเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า จี ปี สิบหก นะครับสีบรอนซ์เงินนะครับเกียร์ออโต้คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนแปดพัน กิโลราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแต่คันนี้เราหั่นราคาให้ครึ่งหนึ่งเลยเหลืออยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Vios คันนี้สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับผมโอ๊ดเพชรยนต์ยินดีบริการนะครับแล้วก็ ก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอ๊ตรถมือสองนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ